สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมือนีผ้าท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหายายน้อย นะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับไปหาเพิ่นอยู่เฮียนอยู่บ้าน นะครับเพิ่นบ่อยู่ท่านผู้ชม นะครับถามข้างบ้านเพิ่นว่ายายน้อยเพิ่นมาวัดท่านผู้ชมเพิ่นมาซอยงานอยู่วัด นะครับ จะมีงานบุญท่านผู้ชมจะมีงานบุญนะครับชาวบ้านเพิ่นก็ออกมาร่วมตัวกันอยู่วัดนี่แหละท่านผู้ชม บรรยากาศเมื่อนี้กะบรรยากาศแดดร้อนนะครับผมอุ้ยใกล้สงกรานต์ท่านผู้ชม นะครับแดดร้อนนะครับเพิ่นประดับประดาภายในวัดจะมีงานบุญใหญ่ นะครับบ้านยายน้อยนี่แหละนะครับบ้านเพิ่นเป็นบ้านใหญ่ นะครับท่านผู้ชม เอานะครับเข้าไปหายายน้อยน้ำกันนี่แหละเพิ่นอยู่กับ อ่าทีมงานชาวบ้านนี่แหละนะครับ มีแต่ผู้สาวสาวรุ่นแรก สาวแรกรุ่น นะครับ สวัสดีครับผม ปาดบ้านเฮาจะมีบุญใหญ่นะแม่เนาะ บุญวันที่เท่าไหร่ก็ครับผม หนึ่ง
วันที่หนึ่งหอดสี่จ้า
หนึ่งถึง หนึ่งถึงสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปาดสามมือสามคืนคุณตัวนี้คุณแม่ อ่าสามมือสามคืนบุญใหญ่ท่านผู้ชม เป็นงานบุญฉลองสมโภชโบสถ์เฮานี่บอกคุณพ่อ บ้านหยังคุณพ่อบอก เอฟ ซี เพิ่นนะ บงบ้านบงเหนือตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นะครับมารวมงานบุญน้ำไดเด้อมีสอยดงสอยดาวบ่ครับผม อ่ามีสอยดงสอยดาวน้ำเนาะคุณแม่เนาะ คุณบ่ทีมทีมงานเพิ่นเฮ็ดสอยดาวอยู่ทั้งคุณบ่ คุณนะครับทั้งคุณจะเป็นทีมงาน ป้าทีมงานคุณพ่อเพิ่นพุ่นนะครับผม ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นที่เพิ่นเตรียมของใส่สอยดาวพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่า มีแต่ของดีของใส่บ้านเฮาพุ่นนะครับทีมงาน นะครับป้าดของใส่สอยดาว คุณนำชมมีเป นะครับอันนี้เพิ่นเตรียม เตรียมใส่สอยดาวนะครับ สอยดาวสอยดาวเพิ่นจะเริ่มเมื่อใดล่ะคุณแม่ให้ เอฟ ซี เพิ่นอยากมารวมบุญนำ สอยดาวตอนวันที่หนึ่ง สอย สอยดาวตั้งแต่วันที่หนึ่ง อืม มาเด้อท่านผู้ชมเด้อมาเอาบุญใหญ่ อ่า มาเที่ยวงานบุญ
ซอยกัน
นะครับเพิ่นเตรียมงาน
อันวันที่หนึ่งของวันที่สี่ค่ะ วันที่หนึ่งวันที่สี่
อ่า
จ้าวันที่หนึ่งก็เป็นนางบอกโอ้เป็นมอดนางปลัดตือ
อ่า
วันวันที่สองนั่นเป็นรถแห่แล้วก็มีสาวลำวง
อ่าลำวงย้อนยุค
วันที่สามนี่มือหนัง มือหนังวันที่สี่นี่ สมโพธิโบสถ์หมอลำคณะอีหยังล่ะอีสานนครศรีบ่
โอ
อ๋อ
้
จ้า
วันที่สี่มาครับผม
แมนค่ะแมน
วันที่สี่นะครับฉลองสมโภชนะครับถามมาสอยดาวมาเฮ็ดบุญทำชมมาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับบ้านบงเหนือนะครับตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
รางวัลใหญ่มีหลายหลากหลายเด้อค่ะเด้ อ
ของขลังมีบ่แม่
ของขลังกับมี
มีหยังกับพ่อพ่อมีหยังกับ
ของขังเนี่ยจ้ะ
มีมี
โอ้
รางวัลใหญ่มีของมาสั่น
ค่ะ
เอ้า ท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่านึกว่าไผ เออลุงบ่าวเฒ่าตัวเนี่ย
แม่นอยู่บ่
จำผมจำผมได้บ่ผู้เนี่ย เหลียวบางหนาคักๆนึกว่าผู้ใด นึกว่าผู้ใดลุงกับขวางนี่นี่ครับผม
แต่ว่าอยู่ในศาลานี่ก็มีแต่พี่น้องแม่หมูเบิดล่ะ
อ่านี่นี่นี่ จำผมได้บ่ลุง ลูกไม่ลูกไม่อินเลยไหม อ่า เอ้าเหลียวบางไปหรือบางมานี่ ลุงกับขวางตัวนี้สนอก
โอ้นี่บอกไปบ้าน
เอาไปเอามาพี่น้องเบิดศาลา
เออ
พี่น้องกัน
นี่ อันนี้ลุงบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นลูกของ เอ่อลูกของไอ้พี่สาวของแม่บ่าวเฒ่า เป็นแม่
มาพอพี่น้องแล้วบาด
ผม เหลียวบางอยู่นี่ลุงผมว่าเอ้า คือคือคุณคุณนะลุงกับของเลยสนอก ลุงกับจำร้านได้ร้านกับจำลุงบ่ได้ เออบ่ได้พ่อกันโดน เออเอาพี่ครับเจ๊หน่อยอยู่พี่ เอา ว่าพี่เจ๊หน่อยว่าพี่ ทางไหนล่ะ เออ
โอ้ยปวดจับก็ปวดแขนจ่อมีแต่
จะมาถามเออเพิ่น เพิ่นมาถามยายหน่อยเด้ออายุยายที่เพิ่นฝันเนี่ย
โอ้
เออ
สวัสดีค่ะเอฟซี
อ่ะสวัสดีครับยายหน่อย
สวัสดี
ทุกคน
สวัสดี
ค่ะ
บ่าวเฒ่าแม่แหม่ม
อ่ะยายหน่อยนั่งทางไหนล่ะเฮา
ค่ะ นั่งนี่ล่ะ
มานั่งข้างพี่ก็ได้จะได้นั่ง
นั่งอยู่นำนี่มันจะเห็นหมู่เพิ่นนำ
เออจังเห็นมือเพิ่นนำ
มันน่ะเห็นแนว
นี่นี่นี่ยายหน่อยนั่งพี่เออ
งามๆเออ บุญบุญบ้านยายน้อยยายน้อยไม่เฮ็ดดอกไม้แม่
บุญบุญ
เอฟ ซี
บุญบ้านยายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านยายน้อยบุญบ้านบุญบ้านเลยไม่ออกมาเฮ็ดเออเป็นบุญใหญ่บุญพระเวท
เป็นบุญใหญ่ เพิ่นฉลองสมโภชนี่บ่
อันโบสถ์บ้านเฮาเอิ้นโบสถ์ละเออโบสถ์
โบสถ์บ้านเอ่อฉลองสมโภช
เออสมโภช
เออ
โอ้
โบสถ์โบสถ์บ้าน
เป็นบุญใหญ่
บุญใหญ่
เพราะว่าบ้านยายน้อยนี่เป็นบ้านตำบล
จ้า
เป็นบ้านใหญ่ท่านผู้ชมตำบลเดียวกันครับบ่าวเฒ่านี่ละ นี่ครับชาวบ้าน
บ้านไกลเรือนเคียง
ป้าทำคุณเพิ่นก็ร่วมด้วยช่วยกันดีเนาะ
อ่า
ป้าดของสอยดาวเป๊ะ
เพิ่นโรงครัวก็อยู่โซนพุ่น
เออ
เฮ็ดกับข้าว
บ้านใหญ่ท่านผู้ชม
เออ
อืม มาเอาบุญเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดกลับมาบ้านเฮาช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย นะครับมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นมาสอยดาวเนาะยายน้อยเนาะ
เออมาสอยดาว
บัตรเพิ่นเท่าใดล่ะ
อันรางวัลบัตรละยี่สิบบาทหนึ่งแม่
บัตรเพิ่น เอ้า
เอฟ ซี
เออบัตรละยี่สิบบาท
มาเด้อผู้ใดสนใจทำบุญกับบ่าวเฒ่าก็ได้ซอยเพิ่นสร้างแล้วล่ะว่าเพราะว่าเฮาเนาะเดี๋ยวยายน้อยเว้าผ่านบ่าวเฒ่าล่ะเอฟ
เออ อ่า
ซี ทุกคนผู้ใดที่ ถูกหวยนำยายน้อยถูกแน่บ่ถูกแน่ยายน้อยก็ขอให้มาทำบุญมาซอยเพิ่นเพิ่นสิทาสีอีกรอบหนึงจังซี่นะเพิ่นว่าเพิ่นอยากทาสีแหมผู้ใดอยากได้
อ๋อ เอาหาได้โชคได้หมานเนาะ เออ
อยากได้บุญบุญพระเวทนำเขาเจ้าเอาบัดยายน้อยสิบอกยายน้อยก็ไปถามเพิ่นและล่ะ
อ่า ถามว่าอายุ
ถามแล้วอายุแม่ใหญ่น่ะอายุแปดสิบเจ็ดปีแม่
อายุไม่ไงยังเกาะ
แม่ใหญ่แย้ม
แม่ยายแย้มเด้อพี่น้องเด้อ
เออแม่ใหญ่แย้มอายุแปดสิบเจ็ดปี
ที่มาหายายหน่อยอ่าท่านผู้ชมยายหน่อยเราความฝันให้ฟังแล้ว
อืม
ยายหน่อยฝันไว้ฝันเห็นมีไอ้
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกเพิ่นหรือปูมาบอก
วันพูดอันตอนที่ยายน้อยไปไปที่ว่าไปงานที่ว่าเขา เขาอันนั้นนะเขาล้างปราสาทคล้ายๆล้างปราสาทเขาเก็บศพคนน่ะนะ
อืม อืม
ยายน้อยไปบัดนี้ยายน้อยบ่รู้ดอกว่าศพที่อยู่ในรถตู้เป็นศพแม่ยายแย้มนะ เอฟซี
อ่า ครับ
บัดนี้ยายน้อยเลยว่าเอ้า แม่ยายนี่คือเห็นกันกับกูอยู่บัดแม่นผู้ใดมานอนอยู่ในอั่นรถตู้นะรถตู้ที่เก็บศพน่ะ
อ่า
บัดนี้เบิ่งก็เลยเป็นแม่ยายแย้มบัดก่อนสิไปน่ะผู้ที่อยู่ฝั่งนั้นที่เพิ่นคอย เอาคนไปน่ะขึ้นสวรรค์ไปหยังหั่นเขาเลยเอิ้นยายน้อยว่าให้ฟ้าวไปมันสิเบิดเวลา
อ่า อืม
มันสิเบิดเวลาก่อนของเขานะ
จ้ะ
อืม
เขาก็เลยว่าให้จำได้บ่ล่ะที่ยายรถตู้แล่นไกลน่ะ สามคันน่ะ
อืม
เขาว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้ยายน้อยก็ว่ารถตู้แล่นไกลที่แม่ใหญ่นั่นตายแม่ใหญ่อยู่ในหั้นอายุเลาแปดสิบเจ็ดปีแม่นบ่เอฟ
โอ้แม่แม่ยายแย้ม
ซี เออแม่ใหญ่แย้มอายุเลาแท้ที่จริงเลาบ่ทันได้ตายอยู่ในอายุแปดสิบเจ็ดปี
อ่า อ่า
เออแต่ว่ารถตู้กายสามคันเพิ่นให้บอกว่ารถตู้กายเจ้าของมันจักคันให้ลดลงคำว่าลดมันต้องลดลงอยู่แล้วแม่นบ่
เออ
เอฟ ซี
อ่า
ค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิลดบ่ลดก็ตามแต่แท้ที่จริงแม่ใหญ่นั่นเลาบ่ได้ตายเดะ
อืม อืม
เออ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดปี
เฉลี่ยอยู่ห้าสิบเจ็ด
อืมห้าเจ็ดเจ็ดห้าคันลดเดะ
ลดลงสาม ค่ะ
อืม
อืมเนี่ยคันลดลง
อืมเพิ่นขับเพิ่นให้ลดลงบ่
เออเพราะว่ารถตู้แล่นไกลเฮาแม่บ่าวเฒ่ายายน้อยว่าเพราะว่ายายน้อยสิไปแม่นบ่
อ่า
ตอนแรกยายน้อยเบิ่งหน้ายายนั่นซะเกินยายที่อยู่ในโลงศพเลยน่ะ
อืม เออ
เอ้ากูคือเห็นกันกับเพิ่นอยู่เลาคือตายข้อยว่าจั่งซี้แหมบ่าวเฒ่า
เออ อืม
เลาคือตายว่าซั้น
อืม
บัดนี้พอดียายน้อยไปฮอดผู้นั้นนะผู้ที่ว่าให้ข้อยฟ้าวไปมันสิเบิดเวลาแล้วนะเพิ่นเลยอวยพรให้ยายน้อยนะ
เออ
เอฟ ซีเพิ่นเลยว่าจำได้บ่
อืม
รถมันแล่นไกลเจ้าของจักคัน
อืม
เออมันไกลสามคันก็แสดงว่าเพิ่นสิให้รถทางหน้าลงตั่ว
อืม
เพราะว่ารถมันแล่นไกลยายน้อยก่อนสามคันก่อนที่ยายน้อยสิแล่นแซงมันน่ะนะ
อืม
แซงเขาอะนะ
อืม
ก็ฟ้าวไปหาเพิ่นก็ยายน้อยก็หูเมียเลยนะเอฟ
อืม
ซี
อายุเพิ่นแปดไปถามมาแล้ว
แปดสิบเจ็ดปี
แปดสิบเจ็ดเอาเบาเราจะเขียนแปดสิบเจ็ด
เออ เออ
ลดลงสามลดลดทั้งหน้า
เออ
ก็เหลือหาสิบเจ็ด
เออ
อ่าที่แรกยายน้อยเข้าใจว่าท่านผู้ชมเอานี่ที่มาหายายน้อย
เออ อืม
อันนี้เป็นเป็นผู้ใดบอกยายน้อยครับตัวนี้
เจ็ด เจ็ดสามเก้า
ที่ว่ายายน้อยจัดไว้หลายหนักแล้วเนี่ยผู้ใดบอก
เอ้ยเอาไว้หลายแล้วค่อยออกตัวนี้มันสิได้หลาย
อันนี้อันนี้เพิ่นไอ้ที่เขาเจ้าบอกมาบ่หรือจังได
เออเพิ่นบอกมา
เพิ่นบอกมา
เออเพิ่นบอกมางวดเบิ่งหนึ่งเขาเจ้าก็บอกไอ้นั่นเด้
อ่าอันอันนี้เป็นเป็น
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเรียกเพื่อน
เป็นอันนี้ยายน้อยว่าได้มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
ยายน้อยได้มาว่าจัดตัวนี้ละเจ็ดสามเก้าหนักไอ้เก้าศูนย์นี่ลดลงหกศูนย์ที่แรกคิดว่ายายแย้ม
เออยายแย้มว่ามันเราอายุเก้าสิบปี
อายุอายุเก้าสิบอ่าบ่แม่น
บ่ทันได้ฮอด
บ่แมนท่านผู้ชม อันนี้ที่ยายน้อยเพิ่นได้มาเด้อครับท่านผู้ชมสามตัวเจ็ดสามเก้าที่เพิ่นให้ตองวด
อืม เออ
เน้นตัวนี้เลยยายน้อยว่าได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืม
สามเก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้า
อืม
ยายแย้มบ่แม่นอายุเก้าสิบ
แปดสิบเจ็ดปี
อายุแปดสิบเจ็ดเอาพี่น้อง อายุเพิ่นได้มาแล้ว
แปดสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ อายุยายแย้มยายน้อยไปถามมาแล้ว ที่แรกยายน้อยเพิ่นเข้าใจว่าอายุยายประมาณเก้าสิบ
เออประมาณเก้าสิบแต่ว่าบ่แม่น
อ่าลด ลดลงสามก็เหลือหกสิบบ่แมนแต่ว่าผู้ใดมักตัวนี้ก็ติดไว้ที่ยายน้อย
เออเออก็แล้วแต่เพิ่นดอกก็แล้วแต่เพิ่นมักผู้ใดเฮาก็บอกไปนะเพราะว่าว่าผู้เฒ่ากับน้ำเก่านั่นบ่จ้ะว่าลดลงเออก็ให้
เออ เออ อ่าผู้เฒ่าน้ำเก่า แล้วฝันเกี่ยวว่าเราตายเด้ยายน้อยหามันมาเก้าสิบเก้าศูนย์อ่า
เออ แม่น ก็แล้วแต่เพิ่นดอก
กะกลับเก้าเป็นหกห้าผู้ใดมักแต่ว่ายายน้อยไปถามอายุยายแยมมาแล้ว
ว่า เออ
ยายแยมเพิ่นท่านได้ท่านได้เสียชีวิตเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นอายุแปดสิบเจ็ดนะครับเพิ่นว่าให้ลดลด
ตายเออเออ ลดลงเพราะว่ารถตู้แล่นกายยายน้อยสามคันเด้ เอฟ ซี
ลดข้างหน้าเพิ่นบ่
เออรถมันแล่นก่อนยายน้อยยายน้อยก็ว่าแล่นรถลงแล้วเพราะว่ารถรถตู้นี่สิต่อกันสามคันเลยยายน้อยเลยว่ารถลงไปยังรถสามคัน
อ่า ลดข้างหน้า
เออรถเทิงหน้าลงรถไปยังสามตู้
อ่า ลดสามตัวก็เหลือห้าเจ็ดนี่นะว่าเน้น
เออ ซ้ำบ่น้ำผู้ที่เพิ่นเป็นเทวดาอยู่หั่นเพิ่นก็เว้าว่าก่อนเจ้าสิแล่นมานี่มีผู้ใดแล่นนำแล่นก่อนเจ้าให้เจ้าจำเอาเพิ่นว่าจังซี่แหมก็รถแล่นบ่มีผู้ใดแล่นก็มีแต่รถเออในความฝันน่ะ
เออ ในความฝันนะในความฝันนี่ที่เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ให้ยายน้อยไปถามหยังก็เพิ่นว่า
อันบางหนึ่งให้แม่นไผตาย
เออ
เออเอ้าไผตายแล้วอยู่ในรถเพิ่นว่าจั่งซี้ยายน้อยว่าแม่ตู้แย้มแม่ตู้แย้มเราทันได้ตายยังไปเถียงบ่ตายจังไดมันขึ้นรถตู้มาแล้วเพิ่นว่าบาดนี้รถขนศพอันมูลนิธิแม่
อืม เออ อ่า
เอฟ ซี
เออ
บาดนี้ยายน้อยเลยว่าโอ๊ยตายก็สร้างบ่ดอกบัดเพิ่นเลยเอิ้นยายน้อยว่าหิมามาฟ้าวมาฟ้าวมามันสิเบิดเวลาของเจ้าแล้วมันสิเบิดเวลาเพิ่นนะ
เออ เออ เออ
มันสิเบิดเวลาแล้วมามาว่าซั่นพอดียายน้อยแล่นไปรถตู้ก็กายยายน้อยไปสามคันเพิ่นเลยว่าเอาจำเอาเด้อบาดนี้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยอวยพรให้ยายน้อย
เออ เออ
อวยพรให้ยายน้อยอวยพรให้ยายน้อยให้เบิดทุกข์เบิดยากให้ให้ร่ำให้รวยให้มีอยู่มีกินให้มีความสุขเพิ่นแตะมือแล้วเพิ่นก็ไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืมเด้อรถตู้ข้างหน้าสามคันเพิ่นว่าเพิ่นก็ต้องบอกว่ารถรถข้างหน้าลงสามตู้
อืม อ่า บาดเพิ่นว่าอย่างไดคันอยากได้โชคให้ไปถามหยังก็เพิ่นว่า
เพิ่นว่าอยากให้โชคให้ไปถามอายุ
เออ
เออคือพ่อแล้วเอออายุแม่ยายแย้มรู้จักแม่ยายแย้มบ่ยายน้อยก็รู้จักแล้วเนาะสนิทกันกับเพิ่นเนาะ
อยู่แย่มอยู่บ่ เออ เออ เออ
ก็เลยไปถามเพิ่น
เดี๋ยวเบาเสาถามไหมไก่หอดมือแล้วมักตัวใด
ในใจยายน้อยเด้อ
อ่า
ยายน้อยซื้อไว้หลายแล้วนี่นี่เอาไว้แล้วลอตเตอรี่
หาเจ็ด หาเจ็ดบ่
เออห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เอาที่แรกคือว่า
นี่ยายน้อยนี่ก็ซื้อหลายนี่ยายน้อยก็เอาไว้หลายลอตเตอรี่
เจ็ดสามสามเก้านี่บ่อืม
เอออย่างละห้าใบห้าใบห้าใบ
อืม คือว่ายายหน่อยเน้นก็คือมีเจ็ดสาม
เออมีเจ็ดสามกับห้าเจ็ด
อ่า เจ็ดสามหาเจ็ดสามเก้านี่บ่
เออ เออเออ
เอาท่านผู้ชม
นี่ล่ะตัวเล่นของยายน้อยกับนี่ล่ะกับนี่เออนี่ล่ะวงไป
ยายหน่อยมักคักคือเจ็ดสาม เจ็ดสามหาเจ็ดสามเก้า
อืม
เอาผู้ใดมักสามตัว
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้าหรือผู้ใดมักอายุเยแยมกับ
เอาเลย
แปดเจ็ด
รถ
ยายหน่อยคนมาในความฝันว่ารถรถสาม
อืม
รถทั้งหน้าสามหรือหาเจ็ด เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับหาได้โชคได้หมาน
เนี่ย
อ่าน้ำยายหน่อยหาได้มาทำบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ย นะครับบุญประเภทนี้บ้านเฮา บุญใหญ่ที่พี่น้องบ้านเพิ่นเนี่ยนะครับของสอยดาวก็มีแต่รางวัลใหญ่ๆเอาเพิ่นเฮ็ดเป๋อย่างก่อนที่เป็นเอา
เปในละจับสลาก
เออ
สวนหงส์
ไม้ไผ่
เปเปทำไมไพ่แม่ปาด
เออเปไม้ไผ่ยามนั้นเป้าเฒ่าจับเก็บจับได้ก็ผูกที่นี่ก็
เออผูกเปเอาเทั้งซุมพี่น้องเทั้งของขลังกะหลาย
เออซุ่ม เออ
นับเครื่องจักสานพี่น้องมากไม้สุสิงสุยาง
หลาย
มานี่บ่มีผิดหวัง
นับเครื่องจักสานมากไม้พี่น้องบัตรละยี่สิบบาทนะครับ
บาทละยี่สิบบาท
มาทำบุญได้บุญพร้อม นับได้ของค้อนเมียแบกเมียพร้อมท่านผู้ชม
<laughs>
ยังมือแรงเบิงชมมหรสพ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่อยู่ไกลก็มาเลยเขตอำเภอสว่าง
มีทั้งหนังหมอลำซิงหมอลำใหญ่ อ่ะ
สามมื้อสี่มื้อมีแนวงานเบิดมหรสพครบ
<laughs> เอาบานเบาเถ่าแล้วแล้วว่ามีน้องงาน
เจ้าหน่อยยังเว้าส่วนกันกับพ่อใหญ่อยู่บ้านนี่แหละเพิ่นมักเบิ่งหนังพาไปเบิ่งหนังบ้านบากคือปีนั้นไปเบิ่งหนัง
บ่มี บ่มี
หลานฮ้องว่าซั่นหนังผี
เอา เออเอาท่านผู้ชมขอบคุณยายน้อยได้ยังนะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะแม่น้อย
จ้าขอบคุณค่ะโชคดีทุกคนเด้อมื้ออื่น
ให้โชคให้มานนะครับขอบคุณ เอฟ ซีแฟนคลับทั้งช่อง ครับสวัสดี
เฮาโชค
สาธุค่ะ
ครับ
ดีทุกคนจ้า